ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าพลตำรวจตรีชลิต ปรีชาหาญ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ในนามของข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ขอประกาศราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา พระทรงเป็นยิ่งกว่ามหากษัตริย์ พระทรงเป็นนักปฏิบัติสืบค้นหา พระทรงเป็นนักคิดพิจารณา พระทรงเป็นนักพัฒนาคู่ฟ้าไทย พระทรงธรรมน้อมนำธรรมชาติ พระเปรื่องปราดชัดแจ้งแถลงไข พระทรงสร้างทางถูกให้ลูกไทย พระมหากษัตริย์ไทยครองใจไทยทุกดวง